ยักษ์ โหลโหล ยักษ์เลี้ยงลูกเหรอ ไหนดูซิ ดูซิดูซิ เบิ่งนะ ลองคักไหล เมียมันใส่ ฮะ เอางอกนี่แท้เออเออนี่แหละ อู้ ว้าว มันนี่หยังนี่มันคือหลายแท้ โอ้ย เอาไปขายได้ไหมเนี่ย จะหมกจะหยวกแท้ โอ้ยมาคู่กันแท้ ไหนไหนลูกยักษ์อ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย วันนั้นแลบลิ้นอยู่เว้ยโอ้ โอ้มันทำไมร้องดีจังเลย ตัวไหนร้อง ตัวนี้ดิ ตัวนี้ดิง่วงดีแท้เอาดีแท้ กี่ตัว กี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดเฮ้ยสิบเอ็ดหรือสิบสอง เฮ้ยมันมีหัวมีหางตัวนี้ด้วยนี่นี่เฮ้ย สิบเอ็ดหรือสิบสองวะ เอาใหม่ดิ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ด พันเกรียนพันเกรียน ใครอยากได้ เอ้ย ตายแล้วตายแล้ว งงงงงงง ออกมาหลายเถอะวะ เออผู้ใดสิเลี้ยงวะที่เนี่ย ฮะ โอ้ยตายแล้ว ตอนนี้ออกมาแล้วนะคะ ลูกหมา ลูกคุณอรชรนะคะ ทั้งหมดสิบเอ็ดตัว นะคะ ท่านใดที่อยากจะมีลูกหมา อยากจะนำลูกหมาไปเลี้ยงนะคะติดต่อได้ที่โรงเรียนบ้านหนองกุงธนสารโสพลนะคะ โอ้มีแต่ตัวน่ารักน่ารัก มาเอาไปเลี้ยงช่วยกันนะพี่น้องสิบเอ็ดตัวแข็งแข็ง โอ้ สุดยอดสุดยอด สุดยอดอีหลี